เอ่อก่อนที่จะโดนโดนโดนแบนถาวรมีอะไรจะฝากฝังไหมครับ
ครับ โดนแบน
ได้ครับคือคือที่นี่มาตรการเราเข้มครับก็คือถ้าเพตอรอปั๊บคือแบนออกทันทีเลยใช่
ฮะ
ครับไม่
คุณหมอครับผมจะไปซื้อโทรศัพท์ที่ไหนครับ
อ๋อโทรศัพท์ซื้อด้านในเลยครับมาเดี๋ยวหมอพาไปครับ ใช่ไหมครับซื้อตรงนี้เลย
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายชื่ออะไรอะครับพี่
ชื่อเบิร์กครับ
เฮ้ยพี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่เบิร์ด
ครับ เออก็แต่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชื่อวินวินครับพี่
โอ้วินวินโอ้แต่งแต่งตัวเท่มากเลยครับแต่งตัวโคตรน่าโดนแบนเลย
ใช่ใช่ อะไรนะพี่
แต่งตัวน่าโดนแบนมากเลยครับ
<laughs> ไม่ไม่ผมไอ้นี่ผมผมได้ได้บริษได้บริษฟรีเมื่อกี้
เดินวลิตฟรี
ก็ไม่ได้ฟรีหรอกผมไอ้นี่ผมเข้ามาสอบ whitelist เอ่อของ Wargun กับพี่แจ็คกี้เมื่อกี้ ในประเทศเนี่ยแหละเขาเรียกตัวผมมาใช่เขาบอกว่าให้ผมมาขับรถหนีเขา
โอ้ คือ
ถ้าถ้าผมถ้าเขาถ้าผมหลุดผมก็ได้ whitelist ครับเลยอยู่ตรงนี้
เอาเอาเอางี้ได้ไหมไปบอกเขามาไล่จับผม ผมไม่ขอแล้วผมขอรอบละหมื่น
เฮ้ย พี่เบิร์กพี่เบิร์กมากับใครอ่ะพี่เบิร์กมีมีมีเพื่อนมีแก๊งหรือเปล่าพี่
ผมเคยเคยมีลูกพี่นะแต่ตอนนี้ลูกพี่บอกว่าให้มาเติมโตคนเดียว
โอ้ย ให้มาเติบโตคนเดียว
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
ผมก็เลย
อยู่เมืองนี้
ผมก็เลยมาหาลูกพี่ครับ
เฮ้ยน้องชายของผมน้องชายของผมสอบผ่าน
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่
เราไปดูเลเบลกันดีกว่าว่าเลเบลมีอะไร สำรวจสำรวจเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไปหนึ่งไปหนึ่งต้องกลับไปต้องกลับไปที่สอนอไปดู ไปดูพี่แจ็คกี้ผู้มีบารมีต่อต่อผม
คือใครครับ เป็นลูกพี่ของพี่เหรอ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นพระเจ้าก็ได้ครับไม่ใช่พระเจ้าหรอกเขาเป็น อ่าถ้าสมมติว่าพระเจ้ามีตัวตนนี่คือเขาเลยครับ
โอ้ พระเจ้ามีตัวตนด้วย
เฮ้ย คือพี่พี่ต่อยไม่เป็นนะดิ
airdrop ประชาชนไปแล้วก็ได้พี่
โอ้ใครเนี่ย
ผมวินวินครับร่างจริงของผมคือหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
เฮ้ย
หน้าตาพี่แบบวัยรุ่นเมกาจัดว่ะพี่
เชื่อ วันนี้หน้าตาคุณคุณนะครับเนี่ย
อันนี้คือลูกน้องผมเองครับเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะขับรถ หลุดพี่ได้ทุกวิครับ
อ่ะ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 
ใช่ครับเอางี้ครับเดิมพันรอบละหมื่นก็ได้นะครับ
ไม่แต่แต่แต่พี่ต่อยชนะผมก่อนได้ไหมพี่ขอปูนคืน
อ่ะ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 ได้แต่รถที่มึงจะต้องหนีอ่ะมันถึงเวลาที่พวกมึงต้องกลับสู่วัฏจักรเดิมแล้วมึงเห็นด้านหลังไหมคันนั้นเลย
จะ โอ้โหเดี๋ยวเออถ้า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 แต่งเต็ม
อะไร
ถ้าแต่งเต็มให้ผมก็ได้นะครับ
แต่งเต็มแล้วที่อื่นนี้ไม่มีนะครับมาเอารถตลอจกปูนไม่มีนะครับ
เอาก็ได้นะครับ
ได้ได้เองชื่ออะไรเองชื่ออะไร
ชื่อเบือกครับ
เดิมพันไหมเดิมพันไหม
ก็ก็ถ้าผมหนีรถก็ให้ผมสักหมื่นก็ได้ครับแต่ถ้าผมแพ้ก็ไม่ต้องเอาอะไรครับ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาร้อยเดียวไปร้อยเดียวไปร้อยเดียวไป
ร้อยเดียวโคตรเสียเวลาเลยครับลูกพี่
พี่ step เดียวกันเลยพี่ step เดียวกับพี่เลย
เออคุณตำรวจครับ
เอา
อย่าว่ากันเยอะครับผมขอแก้มือสักรอบได้ไหมครับ
อันอันอันนี้อันนี้ตึงสุดแล้วจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาจริงครับผมยังไม่ชินรถครับลูกพี่
โอ้ โอเคครับได้ครับไปไปไปซ่อมครับไปอีกรอบครับให้โอกาสอีกรอบนะ
เออ ครับขอบคุณครับรถ
เฮ้ยเอางี้เอางี้
ครับลูกพี่
เอางี้ไอไปไปขึ้นใช้ใช้รถใช้รถดีๆไปเลยได้ครับผมให้ใช้รถตลอเลยครับ
โอ้
จะได้เท่าเทียมเลยครับไป
ได้
นะครับ
พร้อมพร้อมแล้วครับ
เชิญครับเชิญ
ลงน้ำไปเลย ไม่น่ามาด้วยเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ว่าไง
เดี๋ยวผมเขียนให้ครับครับครับ
ยอมยังครับยอมยังครับ
เออ จริงๆเออก็ก็ยอมครับแต่ผมยังไม่ค่อยชินรถอะ
ไว้นี่ผมก็ไม่ชินเหมือนกันปกติผมขับแต่ เอ อี ไง
โอ้ เอา
เอ่อก่อนที่จะโดนโดนโดนแบนถาวรมีอะไรจะฝากฝังไหมครับ
ครับ ฮะ โดนแบน
นะครับคือคือที่นี่มาตรการเราเข้มครับก็คือถ้าเพตอรอปั๊บคือแบนออกทันทีเลยใช่
เหรอ
เออเอาละครับ ไปเดี๋ยวผมพา
ครับ
อ่าทำไมผมอุ้มคุณไม่ได้เนี่ยโอเคครับเชิญครับเชิญเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวนะฮะ
เที่ยวเที่ยวไหนครับ
อืมก็ไปเที่ยวไงเที่ยวนอกโลกอะไรอย่างเงี้ย
บะ เมืองอยากไปทำงานครับพี่
แบบ ผมอันนี้ไงกำลังซื้อตั๋วให้คุณบินอยู่แป๊บนึง
นี่ผมจะโดนจริงๆใช่ไหมพี่ ไม่แค่ผมหนีตำรวจไม่รอดเนี่ย
ได้ครับที่นี่ที่นี่ค่อนข้างที่จะ dark นิดนึงครับ ใช่คือถ้าเกิดว่าด่าแบบด่าด่าพวกผมก็พวกผมก็จะแบบตามกระทืบที่
โอ้โห
โอ ซี เลยอะครับ
โอ้โห
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงครับใช่
เออลูกพี่ครับ
ฮัลโหลครับเบื้อก
เออลูกพี่ผมจะโดนเบนแล้วลูกพี่
เอ้าจะโดนแบนทำไมอ่ะ
ไปไปไปฝากไปฝากลาเพื่อนก่อนไปคือแพ้ผมไงก็ต้องโดนโดนแบนนะครับ
โอ้ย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 
ใช่อันนี้อันนี้ต้องทำจริงครับต้องทำจริงเพราะว่าทางเราแบบเอ่อ
ผม ผมงงเลยลูกพี่
อันนี้อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยครับ
โอ้ โอ้ยพี่ผม
เบื้อก
อ่าลาลากันก่อนได้ครับลากันก่อนได้
เชื่อ
เบื้อกไม่
พูดอะไรไม่ออกเลยครับพี่
ไอ้เบื้อกเอ้ย เอ็งไปเอ็งพี่ก่อนที่เอ็งจะลาพี่ไปพี่ขอถามอย่างหนึ่งเอ็งไปทำอะไรมา
ห้าหกพี่ห้าหก หกหกหก
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ผมก็แค่หนีตำรวจแล้วผมก็หนีไม่รอดเขาบอกว่า ผมหนีไม่รอดผมก็เลยโดนแบนผมก็เรื่องงงเนี่ย
อันนี้รู้จักกันมานานหรือยังครับ
อ่ารู้จักกันมา
มากครับ เมื่อกี้เองครับ
ห้าสิบนาทีครับ
เพื่อนคุณทำความผิดนะก็คืออาจจะโดนโทษใบแดงนะครับอันนี้ก็คืออาจจะโดนถาวรเนาะครับก็คือการหนีตำรวจไม่ได้เนี่ยคือถ้าถ้าเกมคือคุณจะไม่ได้เข้าคุกในในนี้ด้วยคุณจะต้องแบบเข้าคุกในชีวิตจริงด้วยครับมันจะต้องอินบทบาทนิดนึงเพราะว่าที่นี่มันโลร้อยครับใช่
อ๋อ อ๋อครับครับครับได้
อ่า
ฮะขอบ
เลขอะไรครับเลขอะไรขอเช็คเลขบัตรประชาชนหน่อยครับ
ครับผมไม่มีบัตรประชาชนนะพี่
อ่าต่างด้าว
อ่าอันนี้ลักลอบใช่ไหมครับ
ไม่ได้ลักลอบพี่ผมเข้าถูกถูกต้อง
ลักลอบเข้ามาใช่ไหมครับ ไหนไหน
ต่างด้าวครับ
ทุกอย่าง
แบบ
ต่างด้าว
พี่
คุณอยู่นี่คุณร้องร้องเพลงชาติได้ไหมครับ นี่ถ้าเกิดว่าเป็น อันนี้มันมีเพลงชาติ Wargun นะครับ
เออ
อ่ะ
คือตอนตอนผมบิน
ถ้าเกิดคุณคุณเป็นคนประเทศ Wargun จริงนี่คุณต้องร้องเพลงประเทศ Wargun ได้นะครับเนี่ย
คือตอนที่ผมนั่งเครื่องบินมาครับคือมันก็มีจอให้ดูตรงเบาะอยู่เหมือนกันครับแต่ผมเออผลักหน้าจอเลื่อนไปดูอย่างอื่นนะครับผมก็เลยไม่ได้ฟังครับ
โอ้โหอันนี้แสดงว่าคุณไม่ใช่คนประเทศ Wargun จริงๆใช่ไหมครับ
ผมเพิ่งรู้จักไม่นานครับครับ
ประเทศ Wargun คนประเทศ Wargun ต้องร้องเพลงนี้นะครับ
ใช่ครับนั่นเลยฮะ อ่ะคุณร้องเลยครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดให้ฟังอีกรอบนะครับเปิดให้ฟังอี
คุณร้องเลยครับคุณร้องเลยครับเพลงเนี้ย
เออแค่เพลงไก่ย่างผมก็ยังร้องไม่เป็นเลยพี่
กรอบนะครับ
อ่า
อ่านั่นเลยครับนี่คือเพลงประเทศ Wargun ครับเชิญครับเชิญ
ได้ยินชัดเจนนะครับ ใช่ครับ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 
สามสี่ไป
โอ้พี่ผมร้องไม่ได้จริงพี่คือผมได้ยินอะไรบิ้วบิ้วอะไรก็ไม่รู้พี่ผมร้องเพลงไม่เป็นพี่
โอเคหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นครับผมสวัสดีครับ
โอ้หยอกเล่นนี่คือ
หยอกเล่นไม่ได้โดนใบผมแซวเล่นแซวเล่น
ไม่ต้อง
คอนเทนต์ครับคอนเทนต์
ครับเอาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไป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 
ครับครับผม
ไปเราไปเราเราไป
เจอเจอเจอกันครับเจอกัน
เราไปครับเออก๊อกสิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบดีกว่า
อ่าไปไปไปตีคงตีของกันฟงฟาร์มเลยครับอันนี้มัน
คือ คืออะไรพี่ผมจะโดน
พี่
ไม่มี
แบนไหมเนี่ยผมงงไปหมดเลยพี่
สรุปผมจะได้ปูน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเขาหยอกเล่นเฉยๆโต
ผมนึกว่าผมจะโดนแบนแล้ว
ไปหาฟาร์มดีกว่าไปเราสองคนเนี่ยปะ
แต่รถมันแปลกๆพี่ อาร์ สามสองปกติมันต้องดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอพี่ มันเหยียบไม่ออกเลยอะพี่
อ่าน่าจะ ไม่รู้เหมือนกันว่าสกิปประเทศนี้มันเป็นไงอ่ะ
โอ้ เขาน่าจะปรับ handling มาไม่เหมือนกัน
อยากลองสักครั้ง อันนี้พี่บอกเลยนะคำเดียวโคตรเสียวเลยอะโคตรเสียวแบบโดนแทงที่เลเบลอะ
ในระหว่างที่พี่ดูโต๊ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมคุมข้างหลังให้ก็ได้พี่
ยืนยืนข้างหลังนะยืนแบบหลังหลังหลังของเองอะชนกับหลังพี่เลยนะแล้วก็มองข้างหลังแต่พี่มองโต๊ะอ่าส่วนข้างๆนี่คือแบบแบบฝากฝากตาตาตาซ้ายหรือตาขวาของเองอะฝากมองข้างๆด้วยนิดนึง
ได้ได้พี่ได้ครับ โอ้ได้เลยครับพี่
อ่า แต่ว่าอย่าลืมนะว่าต้องหลังชนหลังนะไม่งั้นตาย
โอเคครับพี่ได้แล้วครับ
ตายตายจริง คือถ้าถ้ามันแทงถ้ามันแทงเองมาปุ๊บปุ๊บอ่า มันจะมันจะทะลุพี่ไงก็คือเราไปด้วยกันถ้าเรายืนชิดกันแต่ถ้ายืนไม่ชิดกันเองห่างออกมาจากพี่สักก้าวหนึ่งก็คือมันจะทะลุเองแต่ไม่โดนพี่เองงั้นเองก็ตายพี่ก็จะเสียใจ
สุดยอดเลยพี่พี่โคตรแบนเลยครับพี่ผมคิดไม่ผิดเลยที่เอาพี่เป็นลูกพี่ผมเนี่ย
<laughs> เราก็ไอ้นี่ถ้าเราใหญ่ขึ้นเรามีอาวุธเรากด กดเงินไถเงินคนอื่นแบบเอ้ยเองจะเข้ามาในถิ่นนี้เอ้ยถิ่นของของพวกข้านะเฮ้ยต้องจ่ายค่าสวยนะ
โอ้
พวกข้าคุมแบบกระดาษกลางพวกข้าคุมแบบทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยเราว่าไปแล้วก็แบบแบ่ง แบ่งแผนแล้วก็แบบร่วมร่วมพักกับพวกแบบมาเฟีย อื่นๆใช่ไหมแล้วก็แบบแบ่งแผนกันแบบเออเองคุมโซนนี้พวกเราคุมโซนนี้ถ้าใครเข้ามาก็จ่ายสวยอะไรอย่างงี้อ่า
เยี่ยมเลยพี่แบบนี้
มีมีประชาชนเยอะเลย
ผมชอบเก็บสวยพี่
มันอยู่ไหมเนี่ย กุญแจตู้เซฟ เดี๋ยวต้องไปจีเหล็กแล้วล่ะ
โอ้โหพี่ ตีปืนใช้กล่องตีอาวุธเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพี่
เขายังไม่ได้เปลี่ยนมั้งเขายังไม่ยังน่าจะยังไม่มีใครตีก๊อกได้อะ
โอ้
ไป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 ฟาร์ม ไปฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มกันไปฟาร์มกัน เปียกเปียกจะฟาร์มอีกทำไมเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคครับพี่
เยส airdrop บอลลูเทพ
ไปไปลูกพี่
โอ้ไปเอาอะไรไปสู้เขา เฮ้ย airdrop ไปอยู่ตรงไหนวะ
มัดมือด้วยเหรอลูกพี่
เยส ต้องน่าน่าจะน่าจะต้องเขียนเออใช่ go airdrop
ลูกพี่ลูกพี่
โอเคครับอ่ะว่าไง
ผมมีอะไรจะบอกพี่
อะไรอ่ะ
ว่าว่า
ตอนนี้ในความฝันผมปวดท้องนี่
โอเค
ปวดขนลุก
ตาย
ขนลุกไปหมดเลยพี่
ขนลุกตูดเลยเหรอ
ใช่พี่ลุกชูชันไปทั้งตัวเลยครับ
อืมตีกันให้ตายก่อนก่อนเก็บ
โอ้ โอเคพี่ เดี๋ยวผมใส่ก่อนไปอ่ะ เปิดเลยใช่ไหม
ใช่ผมพี่
เฮ้ยมาแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะไปนี่ละเออ เดี๋ยวพี่จะไปทำธุระ โอ ซี ละเดี๋ยวพี่จะเอ่อให้เองไป ถ้าเองอยากฟาร์มหรือว่าจะตอมอก็ก็เลือกก็แล้วแต่เองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้ามาอีกเดี๋ยวถ้าพี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่ทักข้างในข้างในนี้ในประเทศ
โอ้ได้ครับลูกพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกไปทำธุระ โอ ซี ก่อนไว้เจอกัน
โอเคครับลูกพี่
โอเคครับเจอกันครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเบือครับ
เบือกเหรอ
เจอครับ
เบือกทำไมมาฟาร์มคนเดียวครับไม่กลัวโดนปล้นเหรอครับ
เออ ก็ มันไม่มีทางเลือกครับคือถ้าผมไม่มาเฟิร์มผมก็ไม่มีจะกินครับ
อ๋อหมอก็ไม่มีจะกินหมอต้องทำไงคะเนี่ย
ทำงานครับหมอ
อ๋อ โอเค
ครับ
แล้วเรามาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
เหงาไหมคะ
ก็เหงานิดนึงครับ
สู้ๆค่ะความเหงาเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีกันทุกคนหมอก็เหงาค่ะ
ครับ หมอไม่มาไม่ได้มาแกล้งอะไรใช่ไหม วันนี้โดนแกล้ง
หมอจะมาแกล้งเลยครับใครใครแกล้งเราเนี่ยพอมาแล้วหมอจะไปจัดการ
วันนี้โดน มี มีตำรวจคนหนึ่งครับเขาแกล้งผมครับ
เอ่อก่อนที่จะโดนโดนโดนแบนถาวรมีอะไรจะฝากฝังไหมครับ
ครับ
ชื่ออะไรตำรวจคนนั้นชื่ออะไร
จำไม่ได้ครับ
พี่แจ็คแน่เลย
หัว
พี่แจ็คเหรอ
พี่แจ็คเดอะริปเปอร์
คือหัวเขา
เออ
หัวจุกหรือเปล่าครับ
น้ำตาลน้ำตาลใช่ครับหมอจุกด้วยครับ
อ้าวโอเค
<laughs> พี่แจ็คเดอะริปเปอร์
เอาไป เจ เค เรารู้ละใครเรารู้ละใคร
เขาเขาบอกว่าเขาจะไล่จับผมใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าเขาจับผมได้ก็อะไรกันสักอย่างเนี่ยแหละตกลงกันไม่ได้ทีเนี้ยผมผมไม่รอดไงเขาบอกว่า ผมหนีไม่รอดผมเลยจะโดนแบนครับ แล้วเขาจะเอาผมเข้าคุกจริงๆด้วยผมแบบงงเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้ บอกบอกเขาอินโลมากไปหรือเปล่าคุณตำรวจ
ผมว่าไม่น่าใช่อีโลนะเขาว่าผมว่าเขาน่าจะ พี จี และ เอ็ม จี ด้วยนะเขาเอามั่วเอาทั้ง โอ ซี ไอ ซี มาผสมกันมั่ว
เออเออเออต้องแจ้งไปแล้ว
นั่นแหละครับ
ตำรวจคนนี้เราต้องแจ้งละ
แจ้ง แจ้งได้ไหมครับคือแบบเขา
ได้เหรอ
เขาทำ
เดี๋ยวหมอรับเรื่องมาแล้วหมอรับเรื่องมา
ตอนนั้นผมแทบจะร้องไห้เลยครับอะไรว่าเข้ามาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะโดนแบนแล้วครับ งงเลยครับ
หมอรับเรื่องมาแล้ว
รับเรื่องเลยฝากดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยครับ
ได้ครับ
เออครับตอนนี้ผมขวัญหนีดีฟอร์ไปหมดเลยครับคือเขาต้องชดใช้ครับในสิ่งที่เขาทำตอนเนี้ยนี่ผมยังไม่หายตกใจเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวหมอจะเอาเข้าคุก ได้ได้ ได้เดี๋ยวจะบอกให้เขาว่าแบบหาคุณเบื้ออีกทีหนึ่งว่า
เหมือน
อย่าเลยครับผมไม่อยากเจอเขาแล้วครับตอนนี้
อ๋อ ไม่อยากจะ
ไม่อยากเจอแล้วครับผมแบบเอียนแล้วคือเจอครั้งเดียวผมก็ขนตูดลุกไปแล้วครับตอนนี้เพลงอะไรก็ไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็ร้องไม่ได้ด้วย
ไอชอบ
คือเอาแต่ใจมากเลยครับ
ไอชอบ
ไม่รู้จะต้องทำตัวไงครับอยู่ที่นี่ผมกลัวไปหมดเลย
โอ้ย
ผมเลยคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่าโจรแล้วล่ะตอนนี้ผมเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าแล้วครับ